ครับสวัสดีครับวันนี้จะนำเสนอเป็น มุ้งแอร์ทรงจั่วนะครับตัวนี้เป็นตัวขนาด 7 ฟุตนะครับความยาวอยู่ที่2เมตร10คูณ2เมตร10สูงอยู่ที่ เมตร80นะครับ อันนี้เป็นทรงจั่วที่เป็นโครงอลูมิเนียมนะครับความหนาอยู่ที่ 1.2 mm นะครับ ส่วนข้อต่อ จะเป็นสแตนเลส202 อย่างดีนะครับ ตัวนี้จะมีประตูทางเข้า2ด้านนะครับ จะเป็นแบบตัวทีนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นแบบเปิดแบบ โค้งนะครับ สามารถ เปิดแล้วก็กางแบบเต็นท์ได้ฮะเวลาไม่ใช้งานนะ อันนี้ทดสอบ กับแอร์เคลื่อนที่ 9,000 BTU นะครับ ตัวนี้ผ้ามีความหนากว่าตัว 7 ฟุตทรงจั่ว ตัวที่แล้วนะครับตัวนี้หนาอยู่ที่ 180 ไมครอนนะครับ หนากว่าเกือบเท่าตัวนะครับ ก็จะเรื่องของความทนทานก็จะทนทาน กว่านะครับ โครงก็จะแข็งแรง กว่านะครับใช้โครงที่ มีความแข็งแรงครับ ครับสนใจติดต่อโทร 0616546422 ขอบคุณมากครับ